ดูครับ เงียบ ดู สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ตอนนี้นะครับ เราจะมากิน เงาะนะครับทุกคนเงาะป่าครับเงาะป่าครับกับมะม่วงนะครับ วันนี้เงาะป่าเวทอิน VS หรือมะม่วงนะครับทุกคน VS มะม่วงนะครับ ดูครับ VS มะม่วงนะครับทุกคนดูครับโอ้โหแบบ ตอนนี้เงาะป่านะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเงาะป่านะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมากินว่า อันไหนอร่อยกว่านะครับนั่นแหละนะครับทุกคน ดูครับนี่ก็คือมะม่วงนะครับ ดูครับ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา นี่ก็คือพริกนะครับ ไม่บุย แบบโอ้โห พริกนะครับ เราจะกินมะม่วงก่อนนะครับ เนี่ย ไม่บุก ทุกคนอร่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะมากินเงาะกันเลยนะครับดูครับ โอ้โหทุกคนคือแบบ ไม่บุยเขาไม่บุย ดูครับ โอ้คือแบบหวานมากนะครับ ตอนนี้ยาตัดสินใจไม่ได้นะครับทุกคน มะม่วงอร่อยหรือ เงาะอร่อยนะครับ กินมะม่วงต่อนะครับ ดู โอ้ทุกคนคือแบบมะม่วงก็อร่อย เงาะก็อร่อยนะครับแบบโอ้โห เราตัดสินใจไม่ถูกนะครับดู แบบ เนี่ย นั่นแหละนะครับทุกคนก็ วันนี้เรามากินมะม่วงกับเงาะนะครับ แล้วก็ทุกคนก็วันนี้เราตัดสินใจไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาตัดสินใจพีหน้าละกันนะครับทุกคนก็ทุกคนเลยคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ